แล้วสำหรับโอน FRP G100 เนาะล่าสุด2021มาเริ่มที่เซฟใมไฟล์แล้วก็เซฟในเบอร์อีกเนาะเพื่อจะเข้าอินเทอร F F ์เน็ตกดเซฟไว้แล้วก็ค้นหาแอปสิทธิ์ สิเดี๋ยวจะเข้ามาหน้า Google แนละ้วค้นหาคําว่า setting นะเข้า,า, setting. เขา setting เลยอ่าเลื่อนขึ้นไปเข้าเว็บไซต์หา setting เนาะเว็บเซิร์ชนวยเนาะเว็บหน่วยนะนะนะ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า Vnrom Vnrom เพื่อไปโหลดไฟล์ Google Account Android 6มาแล้วก็ไฟล์ bypass โหลดเัน Android 6 Google Account กอไฟล์ f r p by far s จากนั้นมาเข้าอิตาลีนะดาวน์โหลดอิตาลีประวัติการดาวน์โหลดติดตั้งเลยเนาะติดตั้ง a แอนดร d ยด์หกก่อน ตางเลยโอเคเสร็จสำเร็จแล้วติดตั้ง frp bypass นะสำเร็จแล้วกดเปิดเลยเนาะเปิดแล้วเข้าไปเพิ่มเมลถ้าไยในบลม,มีเมลก็ สร้างเมลกันเนาะสร้างเมลจากเครื่องอ็นทีใส่ได้ปกติแล้วเอามาใส่จุดนี้เนาะกรอกรหัสเข้าไปเลยนะเนาะรหัสปุเิงเนาะอเดี๋ยวกดอีกครั้งหนึ่งเนาะ สำเร็จแล้วก็รีสตาร์ทเครื่องรอบหนึ่งรีสตาร์ทเลยาการนี้แกเองได้ง่ายนะบทจำเป็นไปหานแค่เบิรงคิปฝากกดไลคดด์กดแชร์กดติดตามได้เนะ้อ ดีๆแบบนี้ออกมาเผยแพร่เซฟประสบการณ์กัน,น,น,กน,นทานบนเป็นสร้างทานก็สามารถเทเองได้เนอะทา้าเทตามขั้นตอนแล้วตรงกับรุ่นนี้เนะาะ j 7 2 0 1 5หรือ j 7 0 0รีสตาร์ทขึ้นมาแล้วก็เอ็กทีฟไปเลยเนาะ อันนี้มันจะบวติดหน้ากูเกยเข้าโอเคมันเตือนว่ามีเข้าเพิ่มถึกเพิ่มเข้าในเครื่องนี้แล้วเนาะ รอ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 แล้วก็รอจะโดนแน่เนื่องในขั้นตอนนี้เนาะเจะรอ ที่เหลือก็เด้งเข้าหน้าปกติแล้วก็ใส่ไดยนอกจากก็เข้าราโลดไปเลยเข้าใส่งานปกติเข้าแอปสตอร์แอปเอสโตแล้วก็โหลดแอปที่ท่านต้องการเป็นมาเลยนะจะโดน